สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านนี้มีเรื่องเล่าค่ะ วันนี้แอดจะพาไปตามล่า5ตำนานผืนป่าลี้ลับในประเทศไทย สิ่งลี้ลับเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้ ส่วนใหญ่มักจะมาจากตำนานเรื่องเล่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และความเชื่อในอดีตกาล หนึ่งในเรื่องที่มักจะได้ยินกันบ่อยก็คืออาถรรพ์ของผืนป่า วันนี้แอดมีตำนานเรื่องเล่าจาก5ผืนป่าที่มีชื่อเสียงด้านความลี้ลับมาเล่าให้ฟังกันค่ะ เพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่คิดจะลองดีกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ เรื่องที่1เป็นเรื่องของคำสาปพม่าแดงและอาถรรพ์แห่งแก่งกระจาน พื้นที่ท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีและก็ประจวบคีรีขันธ์ เป็นผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยต้นไม้ ลำธาร และก็เรื่องลี้ลับ เมื่อหลายปีก่อนมีข่าวอุบัติเหตุที่โด่งดังไปทั่วประเทศ นั่นก็คือมีเฮลิคอปเตอร์ตกติดต่อกันถึง3ลำ ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 17 ราย เหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตระหนกแก่ชาวไทยเป็นอย่างมาก และยังมีเรื่องราวลี้ลับที่เชื่อมเข้ากับเหตุการณ์นี้อีกด้วย โดยจากการให้การของเจ้าหน้าที่เล่าว่า ในตอนที่พวกเขาเข้าไปค้นหาผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว ได้ปรากฏภาพของชาย2คนในภาพถ่าย ที่มีเปลวไฟกำลังลุกไหม้ แล้วก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย และข้อมูลจากกล่องดำบ่งบอกว่าเฮลิคอปเตอร์2ลำแรกที่ตกอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุทางสภาพอากาศ แต่ว่าลำสุดท้ายนั้นได้สูญเสียการควบคุมอย่างไร้สาเหตุ จึงเป็นเรื่องที่เล่าต่อกันมาว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคำสาปของชาวกะเหรี่ยงโบราณที่มีความโกรธแค้นกองทัพไทยมาตั้งแต่อดีต ในยุคสมัยหนึ่งนั้นมีกลุ่มคนที่ใช้ชื่อว่าพม่าแดง ได้ลุกล้ำเข้ามาในเขตชายแดนของแก่งกระจานเพื่อทำการลักลอบล่าสัตว์และค้าของเถื่อน สร้างความเดือดร้อนจนทางการไทยต้องส่งทหารไปปราบคนกลุ่มนี้ แต่ผลลัพธ์กลับเป็นความพ่ายแพ้ของทหารไทย เพราะว่าพวกพม่าแดงนั้นหลบหนีไปได้อย่างไร้ร่องรอย และยังคงเป็นความพ่ายแพ้ที่เป็นปริศนามาถึงทุกวันนี้ เพราะว่าทหารไทยทั้งชำนาญเส้นทาง และก็ภูมิประเทศมากกว่า แต่กลับเสียท่าอย่างประหลาด มีเรื่องเล่าที่ถูกลือกันต่อมาว่า พม่าแดงได้รับความช่วยเหลือจากหมู่บ้านกะเหรี่ยงโบราณที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนั้น ตำนานกล่าวว่าชาวบ้านกลุ่มนี้เชี่ยวชาญในเรื่องไสยเวทและก็อาคมมาตั้งแต่อดีต แล้วส่งต่อมนต์ดำเหล่านั้นสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน หัวหน้าของหมู่บ้านนามว่าคออี้ เป็นพรานป่าที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับศาสตร์มนตรา เขามีอายุมากถึง 103 ปีในเวลานั้น หลายคนสันนิษฐานกันว่า สาเหตุที่เฮลิคอปเตอร์ตกอาจจะเกิดขึ้นมาจากคำสาปแช่งของชาวกะเหรี่ยงโบราณ ที่มีความแค้นต่อทางการไทย ที่เคยไปขับไล่พวกเขาให้ออกจากพื้นที่ที่พวกเขาอยู่ 2. ตำนานดงพญาไฟ ดินแดนลี้ลับของผู้กล้า ดงพญาไฟหรือว่าดงพญาเย็น ปัจจุบันตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรี เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่ามีความลี้ลับมาก เล่ากันว่าที่นี่เป็นป่าทึบที่บรรดาพรานป่าที่มีวิชาอาคม นิยมเข้าไปเพื่อลองของลองวิชา แล้วก็พิสูจน์ความเก่งกาจของตนเอง รวมถึงเหล่าพระสงฆ์องค์เจ้าที่แสวงหาความบริสุทธิ์ทางจิตวิญญาณ ก็ได้ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ทดสอบจิตใจที่แข็งแกร่ง คนทั่วไปที่แม้จะชำนาญทาง แต่หากไม่มีวิชาอาคมเลย หากเข้าไปในป่าแห่งนี้แล้ว จะไม่เคยได้กลับออกมาอีกเลย คนที่จะเข้าป่านี้จะต้องเป็นผู้มีวิชาอาคมเท่านั้น เหตุที่สถานที่แห่งนี้เป็นที่นิยมของเหล่าเกจิอาจารย์หลายๆสำนัก ก็เพราะว่าเรื่องราวความน่ากลัวของผืนป่าที่มีมาตั้งแต่สมัยอดีต มีตำนานเล่ากันว่า พื้นที่ของดงพญาไฟนั้น มีชื่อเดิมว่าขวางทบุรี เป็นเขตปกครองของพญาในราชการ ผู้นำของหมู่บ้านในยุคแรกนั้น เป็นคนที่มีจิตใจดี มีเมตตา โดยจะมีคำสั่งห้ามล่าสัตว์ทุกวันพระ แล้วก็ห้ามทำเรื่องที่เป็นอบายมุขผิดศีลธรรมในวันนั้นๆ ต่อมาเมื่อมีการเปลี่ยนผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำคนใหม่เป็นคนที่มีจิตใจไปในทางที่ไม่ดี ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงกฎของหมู่บ้านที่ปฏิบัติกันมาช้านาน ให้เป็นขั้วตรงข้ามเลย และชาวบ้านที่มีความโลภอยู่ในตัวอยู่แล้ว ก็ทำตามกันอย่างทั่วถึง เรื่องนี้ได้รู้ไปถึงหูของพญาผู้ดูแลเขตการปกครองนั้น จึงได้มีการจัดการปล่อยงูพิษมากมายเข้าไปในหมู่บ้าน จนท้ายที่สุดชาวบ้านก็ล้มหายตายจาก แล้วก็กลายเป็นหมู่บ้านร้างไปในที่สุด ยุคสมัยดำเนินต่อมาจนถึงปัจจุบัน ก็ยังคงมีเรื่องเล่าความลี้ลับของพื้นที่แห่งนี้มาให้ฟังกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินเข้าไปศึกษาธรรมชาติของป่า ได้พบเจอกับเงาคน และเมื่อเดินตามไปกลับไม่พบอะไรเลย เป็นการหายไปอย่างไร้ร่องรอย บางคนก็ได้ยินเป็นเสียงร้องโหยหวน ซึ่งหลายคนเล่าว่าเป็นเสียงของชาวบ้านที่ทรมานจากการถูกงูพิษกัด 3. อาถรรพ์ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน หลายคนรู้จักถ้ำแห่งนี้จากเรื่องราวของทีมฟุตบอลเยาวชนหมูป่า ที่เกิดอุบัติเหตุต้องเข้าไปติดอยู่ในถ้ำ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย นอกจากจะเป็นเรื่องราวลี้ลับที่เกิดขึ้นกับทีมหมูป่าในถ้ำแห่งนี้แล้ว ก่อนหน้านี้ยังมีเรื่องราวปริศนาอีกหลายเรื่องที่เกิดขึ้นภายในสถานที่แห่งนี้ด้วย ชาวบ้านแถวนั้นเล่ากันว่า เคยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เคยเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ เพื่อเข้าไปนั่งสมาธิในถ้ำ หลังจากเข้าถ้ำไป พวกเขาหายไปนานกว่า 7 วัน และในช่วงเวลาที่หายตัวไปนั้น เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการค้นหาโดยทั่ว แต่ก็ไม่มีวี่แววของนักท่องเที่ยวทั้งสองเลย ฝ่ายนักท่องเที่ยวเมื่อออกมาจากถ้ำได้แล้ว ให้การว่าตนทั้งสองนั้นได้เดินเข้าไปในถ้ำแต่พอตอนจะออกกลับหาทางออกไม่เจอ เมื่อเดินต่อไปเรื่อยๆ ก็เหมือนเดินวนกลับมาที่เดิมตลอด และนี่ก็เป็นเรื่องราวความลี้ลับที่ยังคงหาคำตอบไม่ได้ของถ้ำหลวงแห่งนี้ ส่วนตำนานกำเนิดของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั้น ประวัติดั้งเดิมเล่าเอาไว้ว่า เมื่อนานมาแล้วมีพระราชาผู้ครองเมืองในตอนนั้น ได้มีลูกสาวที่สวยมาก และมีการประกาศตามหาเจ้าชายต่างแดนที่จะมาครองคู่กัน แต่นางกลับไม่ถูกใจใครเลย เพราะว่านางมีคนรักอยู่แล้ว คนรักของนางก็คือคนเลี้ยงม้าท้ายวัง เมื่อพระราชารู้เรื่องก็กีดกันไม่ให้ทั้งสองได้พบกัน จนท้ายที่สุดนางทนไม่ไหวจึงวางแผนที่จะหลบหนีไปด้วยกัน แต่ด้วยความที่นางกำลังตั้งท้องอยู่ การเดินทางจึงลำบากมาก ทั้งสองหนีมาถึงแม่น้ำแห่งหนึ่ง นางรู้ตัวว่าคงไปต่อไม่ไหวแล้ว จึงบอกให้สามีรีบหนีไป แต่คนเลี้ยงม้ายืนยันว่าจะไม่หนีไปไหนเด็ดขาด นางจึงบอกให้สามีไปหาของกินและเสบียงมาไว้ให้ คนเลี้ยงม้าจึงบอกว่าเดี๋ยวเขาจะรีบกลับมา ให้นางรออยู่ตรงนี้อย่าไปไหนเด็ดขาด เวลาผ่านไปถึง3 วัน คนเลี้ยงม้าก็ยังไม่กลับมาสักที นางจึงออกตามหา แล้วก็ได้พบความจริงว่า สามีคนเลี้ยงม้าของนางได้ถูกฆ่าโดยทหารของพระราชา นางเสียใจมากจึงใช้ปิ่นปักผมปักเข้าที่หัวของนาง เลือดของนางไหลนองเป็นทางและกลายมาเป็นแหล่งน้ำ เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแม่สายในปัจจุบัน ความรักที่ไม่สมหวังของนางจึงเป็นเรื่องเล่าที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ ตำนานความอาถรรพ์ที่ 4 คือป่าคำชะโนดค่ะ ป่าคำชะโนดจังหวัดอุดรธานี เป็นผืนป่าที่โด่งดังในเรื่องความลี้ลับของพญานาค และเรื่องเล่าของผีจ้างหนัง ที่ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์อีกด้วย ผืนป่าแห่งนี้เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยต้นคำชะโนด มีลักษณะคล้ายกับต้นปาล์ม โดยป่าแห่งนี้ถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะลอยน้ำ เนื่องจากมีน้ำอยู่โดยรอบ ในช่วงฤดูน้ำที่มีอุทกภัยหลายครั้ง ในพื้นที่แห่งนั้น ชาวบ้านและก็หมู่บ้านละแวกนั้น ต่างได้รับผลกระทบกันอย่างมาก แต่ผืนป่าแห่งนี้กลับลอยเหนือน้ำได้อย่างเหลือเชื่อ จนมีเรื่องเล่าเป็นตำนานพื้นเมืองว่า ป่าคำชะโนดเป็นประตูไปสู่เมืองบาดาลที่เป็นดินแดนของเหล่าพญานาค มีโครงการสำรวจใต้พื้นน้ำของเกาะแห่งนี้อยู่หลายรอบ และยังคงไม่เป็นผลสำเร็จ อีกทั้งนักสำรวจได้เล่าว่า เจอเหตุการณ์ลี้ลับหลายอย่าง จนไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะหาความจริงเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้สักเท่าไหร่ เช่นตอนที่ทำการสำรวจล่าสุด เจ้าหน้าที่เล่าว่าเขาได้พบกับรากไม้ระยงระยางมากมายเต็มไปหมด และเมื่อสำรวจไปจนถึงโพรงรากไม้แห่งหนึ่ง นักสำรวจพยายามจะเข้าไปในโพรงนั้น แต่ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างมาดึงขาไม่ให้เข้าไป จนท้ายที่สุดก็ไม่สามารถเข้าไปได้ เนื่องจากอาจจะเกิดอันตรายกับนักสำรวจได้ และพอทำการสำรวจใหม่อีกรอบ โพรงนั้นกลับมีเถาวัลย์ที่หนาแน่นกว่าเดิมมาปิดทางเข้าเอาไว้ และไม่สามารถหาคำตอบได้จากเหตุการณ์นี้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ อาถรรพ์ที่ 5 คือป่าภูกระดึง ภูกระดึงเป็นสถานที่ยอดฮิตสำหรับนักปีนเขาทั้งหลาย และก็เป็นสถานที่ที่มีเรื่องเล่าลึกลับซ่อนอยู่ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่เดินทางไปท่องเที่ยวในวันหยุด และเป็นเรื่องธรรมดาที่ในกลุ่มเด็กวัยรุ่น มักจะมีคนที่เป็นพวกกล้า บ้าบิ่น ชอบท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็น วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็เช่นกัน พวกเขาเดินทางไปทั้งหมด 10 คน มีสมาชิกคนหนึ่งชื่อว่าบอย ปากกล้าท้าทายทุกสิ่ง พวกเขาได้แวะไปเล่นน้ำตก พร้อมกับความกล้าของบอย ที่ท้าทายต่อบางสิ่งบางอย่างอย่างไม่หยุดหย่อน แม้รุ่นพี่จะเตือนไปแล้วก็ตาม หลังจากที่พวกเขาเล่นน้ำกันเสร็จแล้ว ปรากฏว่าพวกเขาหาทางไปต่อไม่เจอ จนรุ่นพี่ได้ทำการไหว้ขอขมากับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง หลังจากนั้นก็เดินต่อไปสักพัก ก็ไปเจอกับไม้สีแดง รุ่นพี่คนนั้นจึงคิดไปว่า ทางที่ไม้ชี้ไปนี้น่าจะเป็นทางออก ก็เลยเดินตามไป พร้อมกับเก็บไม้สีแดงนั้นติดตัวไปด้วย และพวกเขาก็หาทางออกได้อย่างน่าประหลาด จากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปจนถึงผาหล่มสัก ในเวลาที่ไม่เย็นมากนัก พวกเขาได้แวะพักผ่อนแล้วก็ถ่ายรูปตามปกติ พร้อมกับรอบตัวที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่น ในตอนนั้นบอยรู้สึกว่ามีคนกำลังมองเขาอยู่ตลอดเวลา ด้วยความคึกคะนอง บอยจึงตะโกนไปยังหน้าผาแบบเหน็บแนม เพราะคิดว่าคนที่มองเขาจะต้องเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นแน่ๆ จากนั้นอากาศก็เริ่มเย็นลง พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินแล้ว พวกเขาจึงเดินกลับไปยังที่ทำการพร้อมกับนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆ เพราะด้วยความที่เป็นมือใหม่ในการเดินป่า เลยไม่มีใครพกไฟฉายมาสักคน ได้แต่อาศัยไฟของนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นนำทาง แต่เมื่อเดินไปได้สักพัก ไฟของนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่น กลับห่างออกไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็หายไปในที่สุด บวกกับตอนนั้นเริ่มมืดสนิทมองไม่เห็นอะไรเลย พวกเขาจึงใช้วิธีเกาะกันเดิน แล้วก็นับกันเป็นระยะว่าอยู่กันครบไหม เมื่อเดินมาได้สักพัก พวกเขาก็ได้เจอกับร้านค้าเล็กๆร้านหนึ่ง ก็เลยซื้อเทียนเพื่อจะได้ใช้เป็นแสงในการเดินทางกลับ ระหว่างที่เดินอยู่นั้น พวกเขาก็ได้สังเกตเห็นอะไรผิดปกติมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เหมือนคนเอามือรูดกับใบไม้ใบหญ้า เพื่อนคนที่อยู่หน้าบอยก็หันมาบอกบอยว่า เขาเห็นเงาคนตัวใหญ่มาก ด้วยความปากกล้า บอยจึงตบหัวเพื่อนคนนั้น แล้วบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลย จากนั้นบอยก็เริ่มมีความรู้สึกว่า มีใครหายใจลดต้นคอ แล้วก็รู้สึกแน่นหน้าอก พอพวกเขาเดินทางมาถึงทางสามแพร่ง และกำลังตัดสินใจว่าจะไปทางซ้ายหรือขวาดี พวกเขาก็เริ่มนับจำนวนคนอีกครั้งเพื่อตรวจสอบจำนวน ปรากฏว่านับได้9คน และคนที่หายไปก็คือบอย รุ่นพี่คนหนึ่งอาสาวิ่งกลับไปทางเดิมเพื่อตามหาบอย พร้อมกับรุ่นน้องอีก2คน ส่วนที่เหลือก็ให้รออยู่ที่เดิม เขากลับไปเจอบอยกำลังนอนตัวแข็งสภาพเหมือนกำลังโดนใครบางคนลากเข้าไปในพุ่มไม้ เพื่อนๆช่วยกันแบกบอย แต่ว่าน้ำหนักของเขานั้นกลับมากกว่าปกติ พอเดินไปได้สักระยะหนึ่ง ก็เห็นแสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์ คนขับใส่ชุดทหารคลุมโม่ง พวกเขาจึงขอความช่วยเหลือ จากนั้นก็ได้นำบอยขึ้นรถพร้อมกับคนช่วยแบกอีกหนึ่งคน ระหว่างทางรุ่นพี่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับคนขับฟัง น่าแปลกที่พี่คนขับกลับหัวเราะออกมา พร้อมกับบอกว่ามันไม่เป็นอะไรหรอก พอมาถึงห้องพยาบาลก็มีเจ้าหน้าที่มารับตัวบอยไป ซึ่งตอนนั้นตัวบอยไม่หนักเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนอีก8คนที่เหลือก็เดินตามมาด้วยแสงไฟจากโทรศัพท์ และเห็นพี่ทหาร2คนวิ่งมาเหมือนจะช่วย แต่พอออกไปยังพื้นที่สว่าง2คนนั้นก็หายไปแล้ว เมื่อบอยฟื้นแล้ว เขาเล่าว่ามีผู้ชายตัวใหญ่ตาสีแดง มาทำให้เขาล้มลงและกดหน้าอกเขาเอาไว้ ในตอนที่เพื่อนๆช่วยกันแบกเขานั่นแหละ พอรุ่งเช้า พวกเขาก็ไปถามหาเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเขาเอาไว้เมื่อคืนเพื่อจะขอบคุณ แต่ก็ไม่มีใครรู้จักหรือเคยเห็นเจ้าหน้าที่คนนั้นเลย แล้วทหาร2คนที่ทำเหมือนจะมาช่วยก็ไม่มีใครพบเห็นเช่นกัน แม่ค้าแถวนั้นบอกกับพวกเขาว่าคงเป็นผู้ช่วยองค์พุทธเมตตาที่มักจะออกมาช่วยคนที่หลงป่า เหตุการณ์ที่ภูกระดึงผ่านไป หลังจากบอยกลับไปถึงบ้าน แม่ของเขาทักว่าพาใครมาด้วย ตัวใหญ่ๆ ตาสีแดง บอยจึงเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้พี่สาวและแม่ฟัง ระหว่างที่กำลังเล่า แม่ก็ได้ยินเสียงตะคอกดังมาว่า ให้มันไปขอขมากู เมื่อรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว แม่จึงพาบอยไปขอขมากับพระ ถวายสังฆทาน แล้วก็อาบน้ำมนต์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องเล่าทั้ง 5 ของผืนป่าไทย หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจและติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ